รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ติดตามรับฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot ทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยวันนี้ก็มีให้ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับติดตามให้ได้นะครับก่อนอื่นครับคุณผู้ฟังครับทางกองทุนบัวหลวงขอเชิญผู้ที่เตรียมตัวจะเกษียณในเร็วๆนี้ร่วมงาน Investment Workshop เกษียณดีๆเริ่มต้นที่ Pre-Retirement งานจะมีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เสาร์ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีณห้อง บี เจ็ดศูนย์สี่ ชั้น เจ็ด อาคาร B ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมารถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมทางออกที่สามนะครับพบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ให้คุณลงมือทำพร้อมเยี่ยมชม Investment Discovery Museum พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนแห่งแรกของไทยกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับรีบด่วนรับจำนวนจำกัดนะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกดแปดนะครับคุณผู้ฟังครับ Benz Star Fac ขอมอบทางเลือกในการเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz Proven Exclusivity โปรแกรมรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อยราคาพิเศษสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า แล้วกดสามนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับมีคำถามมาให้ลุ้นกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรฟังคำถามไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับคำถามถามว่าคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์ของเราเนี่ยในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาพี่ขุมไปเที่ยวที่ไหนมาพี่ขุมไปเที่ยวที่ไหนมาลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลประจำวันนี้นะครับถ้าตอบยังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าฟังช่วงนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ขุมครับคุณสุขุมธรรมนีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสตาร์แฟกจำกัดพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ขุมครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ยุทธสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันก็ส่งสตรอเบอรี่ จากต่างประเทศมาให้ดูแทนหน้านะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้โห ครับยินดีครับเป็นของสวัสดีปีใหม่รักษาสุขภาพพี่เป็นผลไม้ที่อร่อยเชียวนะน่ะ
โอ้โห ทีมงานผมบอกว่าอ๋อพี่ขุมเขาส่งมาให้เนี่ยแสดงว่าเขานึกถึงเราใช่ไหมพี่ผมบอกเปล่าเปล่าเมเมเข้าใจผิดนะแสดงว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องทำอะไรเราแน่ๆเลยอะ
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ละครับไม่ใช่ละขอบคุณมากๆนะครับพี่สำหรับแหมความปรารถนาดีปีใหม่ส่งผลไม้ดีๆอร่อยๆมาให้กับทีมงานดีซีของเรานะครับ
ครับพี่ยุทธครับครับพี่ยุทธครับ ครับพี่ยุทธครับแต่ก่อนอื่นผมขอ
นะ ครับ
Happy Birthday to you หน่อยนะครับพี่ยุทธ
Happy Birthday to you เลยครับพี่
อ่าเป็นไงนี่ถ้าไม่เกรงใจวันนี้จะไม่พูดเรื่องอื่นหรือพูดเรื่องประวัติความเป็นมาของพี่ยุทธเลยได้ไหม
งั้นเอาไว้ปีหน้าแล้วกันพี่ ไว้ปีหน้าแล้วกัน
คือ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ยุทธครับท่านผู้ฟังครับวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยุทธนากระบวนแสงของเรานี่นะครับ
ครับ ครับ
เจ้านายใหญ่ของบริษัทดีซีของทีมงานนะครับทุกวันนี้ผมเรียกเจ้านายเจ้านายตลอดเลยเนี่ยครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับลูกพี่
ครับผม
ใหญ่มากเลยนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่ยุทธขอให้มีแฟนรายการคับคั่ง
ครับ
และขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่พี่ยุทธหวังและปรารถนานะครับ
โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับลูกพี่นะฮะ
ครับผมปีหน้าก็ได้จัดแซยิกแล้วพี่ยุทธ
ก็ก็ ครับใส่เลยพี่ไม่ไม่อีกสามปีพี่ไม่ใช่ปีหน้า
อ้าว
แหมถ้าผมจัดแซยิดเดี๋ยวพี่ต้องจัดก่อนผมนะเนี่ย
ใช่ครับผมจัดไปแล้ว
อ้าวพูดถึงเรื่องพี่ขุมช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยบางคนก็เที่ยวต่างจังหวัดบางคนก็ไปต่างประเทศแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยไม่ไปไหนหรอกอยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละแล้วตกลงพี่ขุมอยู่กลุ่มไหนครับเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ผมอยู่ประเทศไทยครับพี่ยุทธ
อย่าเลยผมได้ข่าวไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยผมได้ข่าว
ไม่ไปไหนเลย ผมไปมาก่อนแล้วไงพี่ยุทธ
อ๋อไปมาก่อนแล้วใช่ไหมเออไปเที่ยวไหนมาพี่
อ่า ผมไปญี่ปุ่นมาครับ
โอ้ทำไมใครๆก็หลงเสน่ห์แล้วก็ชอบไปญี่ปุ่นนะพี่
แต่สัมผัสได้นะพี่ยุทธกับปริมาณของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเอเชียนะพี่ยุทธนะไปญี่ปุ่นมันเยอะมาก
ฮะ ครับ
อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของอากาศมาก่อนเลยนะในความรู้สึกผมนะพี่ยุทธก็เป็นปัจจัยหนึ่ง
อ๋อ
อากาศเย็นสัมผัสหิมะ
อ๋อ
แล้วก็ได้เดินช้อปปิ้งพี่ยุทธ
อ๋ออ๋อ
บนความสะดวกของการช้อปปิ้งเขาเนี่ยแตกต่างกับหลายๆประเทศนะพี่ยุทธ
ครับ
ก็คือภาษีเขาเนี่ยก็ไม่แพงมากและสะดวกในการเขาเรียกว่า tax claim อะพี่ยุทธ เวลาเราขอภาษีคืนจากการนักท่องเที่ยวเนี่ยพี่ยุทธ
อ๋อ ง่ายไหมครับ
เป็น tax free มันง่ายสะดวกคือซื้อที่ไหนก็เคลมที่นั่นไม่ต้องไปขอคืนที่สนามบิน
อื้อฮืออืม
และอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้นะพี่ยุทธ
ครับ
คนที่ชอบทานอาหารเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราสัมผัสได้กับร้านอาหารขนาดเล็กและกลางและเป็นร้านอาหารเก่าแก่
เขาบอกว่ามีเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
เยอะมากพี่ยุทธผมเชื่อว่าจากสถิติที่ผ่านมาที่เราเคยมีข้อมูลคือธุรกิจขนาดกลางในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีธุรกิจขนาดกลางหรือที่เราเรียกกันว่า
อ๋อ
เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี เนี่ยพี่ยุทธ
อืม
มีจำนวนมากถึงขนาดในระดับที่ติดอันดับโลกเลยนะ
และผมได้ข่าวมาว่ามีหลายต่อหลายบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี ขนาดกลางๆร้านอาหารแนวๆที่เน้นเรื่องของขนบธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยหลายร้านหรือหลายบริษัทเนี่ยอายุแทบจะเป็นร้อยปีก็มีอยู่หลายแห่งใช่ไหมพี่
จริงครับไปถึงที่นั่นเนี่ยเราได้สัมผัสอะไรบางอย่างกับในความร่ำรวยของเกษตรกรเขานะพี่
ที่นู่นตกลงชาวนากับเกษตรกรเขารวยใช่ไหม
รวยกว่าเราสองคนอีกครับพี่ยุทธ คือไปได้ข้อมูลมาว่าแคนตาลูปลูกหนึ่งเนี่ยเขาประมูลกันเป็นราคาลูกหนึ่งสองสามแสนเลยนะ
แคนตาลูปเนี่ยนะ
แคนตาลูปลูกละสองสามแสนเลยพี่ยุทธ
โอ้โห
คือเขามีกระบวนการบางอย่างในการสร้างมูลค่าของการทำสินค้า
ครับ
ของผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องการเกษตรพี่ยุทธก็ยังรู้ว่าข้าวเขาไม่ส่งออกนะพี่ยุทธ
อ้าวทำไมอะพี่
เขาผลิตข้าวบางสายพันธุ์เนี่ยเพื่อขายในประเทศเท่านั้นเลยค่าใช้จ่ายที่เราเคยได้ยินว่าโอ้ญี่ปุ่นแพงญี่ปุ่นแพง
ครับ
ผมกลับมีความรู้สึกว่าร้านอาหารในญี่ปุ่นหลายๆร้านที่ไม่ใช่ระดับห้าดาวหรือมิชลินสตาร์นะพี่ยุทธนะ
อา
เป็นราคาที่เราจับต้องได้
ๆแต่พี่ไม่ต้องมาพูดนั้นพูดนี้หรอกพี่ผมรู้เหตุผลลึกๆเนี่ยที่พี่ขุมไปญี่ปุ่นเนี่ยผมรู้
ครับ ครับ
เพราะพี่ชอบความขาวที่วันนั้นคุยให้ฟังอะ
ใช่โอ้โหเนี่ยเนี่ย
ที่นั้นคุยให้ฟังอะบอกผมว่าชอบขาวขาวเลย
เนี่ยพี่ยุทธ เนี่ย แต่พี่ถ้าพี่ยุทธพูดแบบนี้นะผมมีแฟนคลับใหม่ท่านหนึ่งที่อยากจะมาบอกให้พี่ยุทธรับทราบเลยพี่ยุทธจะได้ระวังตัวมากขึ้น
คือใครครับพี่
บอกเป็นแฟนคลับผมเดี๋ยวถ้าพี่ยุทธพูดแบบนี้ผมจะให้ท่านเชิญพี่ยุทธไปปรับทัศนคติเลยท่านพลโทอัมพันธ์เฉลยวาเลศ
ต้องระวังละ อ๋อท่านพลโท อัมพันธ์เฉลยวาเลศใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ยุทธแล้วผมเรียนท่านแล้วว่าท่านครับยังไงแล้วถ้าเกิดผมมีปัญหากับพี่ยุทธนาเนี่ยเวลาทำรายการเนี่ยอาจจะต้องอาศัยท่านสักนิดหนึ่งนะท่านบอกสบายมากเลยกลุ่มไม่ไรบอกพี่
อ๋อ ฮะ โอ้โห พี่อย่าไปรบกวนท่านเลยพี่
ให้ท่านไปเชิญพี่ยุทธมาปรับทัศนคติสักเจ็ดวันดีไหมเนี่ย
อย่าไปรบกวนท่านเลยพี่ให้ท่านฟังรายการของเราดีอยู่แล้วล่ะโอ้โห
ท่านชื่นชมครับท่านก็ฝากชื่นชมมาว่าเออคุณยุทธนากับคุณสุขุมเนี่ยจัดรายการน่ะดีนะมีสาระแล้วก็ฟังแล้วก็เพลินดีทุกๆวันศุกร์เป็นวันที่เราเครียดกันมาทั้งอาทิตย์แหละ
ฮะ อืม ครับ เหรอฮะ ครับจริงๆเรามีสาระด้วยใช่ไหมพี่
มีนิดนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> มีมีสาระด้วยใช่ไหมคือจริงๆผมก็รู้สึกดีนะครับที่เวลา
ครับ
คุยกันเนี่ยแล้วก็ทำให้คุณผู้ฟังได้รู้ความจริงแล้วก็สะท้อนข้อเท็จจริงไงเออว่าใครเป็นยังไงนะครับผมก็แอบดีใจลึก
ท่าน เนี่ยพูดไปอย่างเงี้ยช่วงหลังๆเนี่ยพอรายการจบวันศุกร์กลับบ้านตอนเย็นเนี่ยรูเมทถามทุกเรื่องที่พี่ยุทธพูด
ๆฮะ แหละฮะโอโอเคครับผมจะยึดแนวนี้เป็นหลักในการทำรายการต่อไปนะพี่นะ
ในรายการ ปี ปีเนี้ยปีเนี้ยขอเปลี่ยนแนวหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เอาแบบเราเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้ชีวิตเราอยู่ง่ายขึ้นได้ไหมพี่ยุทธ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่ได้มาเสียคอนเซปต์ <laughs> เสียคอนเซปต์ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวนั้นผมแช่งแมนยูเลยอะ
<laughs> อย่าสิอย่าสิอ่ะเดี๋ยวนะ
ครับ
ปีนี้ต้นปีเนี่ยต้องให้พี่ขุมมาคุยให้เราฟังเลยนะ
ครับ
หลังจากพาทัวร์พาเที่ยวจัดทริปมาเยอะแล้ว
ครับ
หลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าคุณสุขุมเนี่ยยังไงก็ไม่รู้ไม่เห็นมีพาไปเที่ยววัดมั่งเลยมีน้อยมากอะไรเงี้ยผมว่าโอ้
ครับ ใช่ใช่
นั่นแหละครับนั่นแหละครับตัวจริงพี่ขุมผมก็แอบ
แฟนคลับถามเลยครับว่าอดีตเนี่ยเป็นไกด์มาก่อนหรือเปล่าก่อนทำรถเช่าเนี่ย
ชี้แจงไปแล้ว <laughs> นะวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่มาคุยให้ฟังถึงเรื่องเทรนด์เกี่ยวกับเทคโนโลยีหน่อยได้ไหมพี่
ใช่พี่ยุทธใช่ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้อะไรอะไรก็ต้องถูกผลักดันถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีก็เลยอยากจะให้พี่มาคุยให้ฟังซะหน่อยว่าเทรนด์เทคโนโลยีในปีนี้ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ที่เราจะต้องเจอกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ครับผมเกริ่นนิดนึงพี่ยุทธว่า
ครับ
เทคโนโลยีเนี่ยพอเราพูดแล้วฟังมันดูวิชาการนะพี่ยุทธนะ
ฮะ
ฟังดูเหมือนกับเป็นของไกลตัวซึ่งรู้สึกว่าอืมมันก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำธุรกิจที่พัฒนาไปกับประเทศแต่จริงๆแล้วผมบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรียกว่ามาเคาะประตูห้องนอนเราเลยนะพี่ยุทธไม่ใช่เคาะประตูหน้าบ้านนะ
อืม <laughs> คือมันใกล้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับผมก็เลยอยากให้ท่านผู้ฟังและพี่ยุทธนาเนี่ยลองหันกลับมาดูว่าไอ้เทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราเนี่ยเขาประเมินว่าเอาง่ายๆนะพี่ยุทธสิบเทรนด์เทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขาว่ามีอะไรกันบ้าง
นะครับก็ขออนุญาตนะครับว่าข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณท่านดรธนชาตินุ่มนนท์ด้วยนะครับที่ท่านได้มองเอาไว้ผสมผสานกับมุมมองที่บางเรื่องก็ใกล้เคียงกับพวกเราด้วยก็ขออนุญาตเอาข้อมูลนะครับมาคุยกันในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิบ
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เทรนด์เทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะเจอกับใครเราจะเจอกับอะไรบ้างครับพี่ขุมครับ
พี่ยุทธผมยกตัวอย่างแรกเลยนะพี่ยุทธ
อ่า
อันดับที่หนึ่งเลยคือ Cloud Computing มาในทุกรูปแบบมาในคำศัพท์เฉพาะของเขาคือ
อืม
เอส เอ เอ เอส พี่ยุทธ
อ่าตัว
ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์
ใช่ใช่ Software as a Service
ใช่ครับจะมาในรูปแบบอย่างเช่นทีมขายที่ต้องใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยพัฒนาในการขายควบคุม
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราคิดอย่างที่เราใช้อย่างในรายการเราก็มีพี่ยุทธ
อืม
Google App ก็มีนี่คือ เอส เอ เอ เอส เป็น Cloud Computing ที่มาในรูปแบบของการใช้ซอฟต์แวร์เพื่อมาให้บริการ
ครับ
ครับ
นะแล้วก็ยังมีบริษัทซอฟต์แวร์เนี่ยก็มี Tech Startup จำนวนมากเลยนะตอนนี้ก็ใช้ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
PaaS หรือว่า Platform as a Service
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นการเช่าฮาร์ดแวร์ซึ่งเป็นรูปแบบการให้บริการโดยลูกค้าเช่าเซิร์ฟเวอร์เสมือนน่ะ <laughs> เออถึงขั้นนี้กันแล้วใช่ไหมอันนี้คือ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
PaaS แล้วก็มีอีกคำหนึ่งครับพี่ขุม ไอ เอ เอ เอส เนี่ยตัวนี้ที่ย่อมาจาก Infrastructure as a Service ก็เป็นรูปแบบที่องค์กรใช้อุปกรณ์จาก
ใช่ครับ
Outsource เทรนด์นี้ก็จะมีมากขึ้นด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับคล้ายๆกันพี่ยุทธ ไอ เอ เอ เอส หรือ พี เอ เอส คุณพิยุทธลองยกตัวอย่างว่าอย่างนี้องค์กรใหญ่ๆเขาก็จะมีการฝากข้อมูลไว้กับเขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ออฟฟิศตัวเองตัวหนึ่งบางทีมีตั้งหลักแสนมันจะถึงหลักหลายสิบล้านจนเป็นร้อยล้าน
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราประหยัดมากกับการฝากพวกนี้ไว้กับในหมวดของ Cloud Computing
อืม
ในเรื่องของ ไอ เอ เอส หรือ พี เอ เอส ก็คือเราขอใช้บริการพื้นที่ของ Cloud Server แล้วฝากเขาไว้โดยที่ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง
แล้วเรื่องคลาวด์เนี่ยก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นแค่สมาร์ทโฟนเนี่ยก็มีระบบคลาวด์ให้ใช้กันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เลยครับมันมือถือที่เราบอกว่าฝากรูปไว้ใน iCloud ฝากข้อมูลไว้ใน iCloud เมื่อไหร่เราจะเปิดดูเราก็เปิดดูจาก iCloud ได้ใช่แต่พี่ยุทธไม่ได้ใช้นี่ครับโทรศัพท์พี่ยุทธนี่ยังเป็นขาวดำอยู่เลยนะ
ไม่ไม่รุ่นที่แล้วนี่เรารุ่นเดียวกันนะพี่
เขาเปลี่ยนสีหมดแล้วพี่ยุทธเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์สีหมดแล้ว
อ้าวก็ผมเพิ่งเปลี่ยนแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนไงพี่
ของขวัญวันเกิดสำหรับตัวเอง
โอ้ครับนี่คือเทรนด์แรกนะพี่
ครับผม
Cloud Computing นะครับ
ครับ ครับ
มาดูเทรนด์เทคโนโลยีต่อไปที่จะเกิดขึ้นกับเราอย่างชัดเจนมากขึ้นในปีนี้เทรนด์ที่สองจะเป็นอะไรครับพี่
ครับ เทรนด์ที่สองเนี่ยเขาวิเคราะห์กันออกมาว่าเป็น Internet of Things พี่ยุทธ
ไอ โอ ที
พูดง่ายๆคือเป็นหนึ่งในแนวโน้มของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก
อืม
ซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนนะพิยุทธ์ก้าวเข้าไปสู่ในบ้านเราพิยุทธ์
อ่า
ที่เราบอกว่า smart home smart city smart building พวกนี้พิยุทธ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นค่าย
อืม
True ที่เขาทำว่าเราใช้มือถือสามารถควบคุมเปิดไฟปิดไฟอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยคือ Internet of Things อยู่ในหมวดนี้พิยุทธ์
ครับนะนี่คือ ไอ โอ ที Internet of Things นะครับโดนแน่ <laughs> เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นแน่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไปดูกันต่อในเทรนด์ที่สามจะเป็นยังไงครับพี่ขุมครับ
โหอันนี้เรารู้จักกันดีแล้วครับพอมาแล้ว Alipay จับมือกับ ซี พี เรียบร้อยแล้วคือพวกกลุ่มพร้อมเพย์พิยุทธ์
อืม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 
เทคโนโลยีในการชำระเงินผ่านมือถือพิยุทธ์เราลองย้อนกลับไปดูพิยุทธ์ว่าปีที่แล้วพิยุทธ์ว่าปีที่แล้วเราเข้าแบงก์ไปกี่ครั้งพิยุทธ์โอ้โหจำไม่ได้เลยนะเราอาจจะไม่ได้ไปที่จุดให้บริการสาขาของแบงก์ปีทั้งปีอาจจะไม่เคยเข้าไปเลยด้วยซ้ำไป
ไม่ไม่ อ่า ครับ
นี่ครับคือกลุ่มพร้อมเพย์
คือเหมือนแต่ต่างไงพี่คือพี่เนี่ยตังเยอะแต่ว่าใช้เทคโนโลยีก็เลยไม่ต้องเข้าใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผมเบิกที่บ้านไงพิยุทธ์
ส่วนผมเนี่ย <laughs> อ๋อพี่เบิกที่บ้านได้ใช่ไหม
เบิกที่บ้านที่บ้านมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่
ใช่ใช่ส่วนผมไม่ได้เข้าเพราะตังค์น้อยอยู่แล้วไงพี่ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ผ่านไปแล้วสามเทรนด์นะครับเทรนด์ที่สามก็คือเทคโนโลยีการชำระเงินผ่านมือถือแล้วก็พร้อมเพย์นั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเทรนด์ที่สี่จะเป็นยังไงครับพี่ขุมครับ
ก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนี่ก็คือ mobility
Mobility พฤติกรรมการทำงานของคนรุ่นใหม่ผ่านทางมือถือล่ะครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
คือการทำงานของคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่นะพี่ยุทธ
อืม
เราใช้มือถือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการทำงานพอๆกับการขับรถยนต์ไปทำงานเลยพี่ยุทธคือถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยลืมของไว้ที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ต้องกลับไปเอานะ
อ่า ใช่
แต่ถ้าลืมมือถือเนี่ยพี่ยุทธต้องตีรถกลับไปเลย
ไม่ได้เลยไงก็ต้องมาเอาอ่ะ
ใช่เพราะว่าในมือถือทั้งติดต่อโทรศัพท์อีเมลทั้งไลน์ทั้งโอ้โหผมมาเยอะแยะหมดเลย
อ่า อ่า นะการทำงานแบบ Mobility ก็จะมีมากขึ้นในปีนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะสะดวกมากคือยุทธบน สี่จี ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเป็นความเร็วพื้นฐานของระบบมือถือเราเนี่ย
ครับ
คงสะดวกสบายในการใช้ Google Doc ใช้พวก Office ในมือถือใช้พวกไฟล์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการเล่น
อืม
YouTube Live หรือ Facebook Live เนี่ยสะดวกมากแล้วพิยุทธเพราะนั้นเราอาจจะหนีชีวิต Mobility ไม่ออกแล้ว
อื้อฮือ อ่า มาดูกันต่อในเทรนด์ที่ห้าครับจะเป็นอะไรพี่เทรนด์ที่ห้า
ครับ อันนี้ก็เป็นหมวดของความบันเทิงในมุมหนึ่งนะพี่ยุทธที่เราหนีไม่ออกมันคือ Digital Transformation
อ๋อเป็นประเด็นที่คนทำงานต้องปรับตัวกันเยอะเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมยกตัวอย่างถ้าบอก Digital Transformation เราอาจจะคิดไม่ออกอภิยุทธลองยุทธ
อ่า
Agoda
Agoda ก็ด้วย
iFlix
อ่าคนดูหนังชอบ
นะครับอย่างเช่นอ่ะ Hollywood เอช ดี ก็คนดูหนังได้เขาบอกว่ารวมไปถึงแม้กระทั่ง Apple Music เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะ
แล้ว JOOX เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ยุทธคือทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยเริ่มหันกลับมาปรับตัวนะพี่ยุทธที่จะต้องนำเทคโนโลยี Digital Transformation เนี่ยกลับมาใช้
ครับ
และเราคาดว่าในปี หกสิบ นี้จะมีการเจริญเติบโตมากขึ้นไปอีกพี่ยุทธและก็จะมากระทบกับสื่อสิ่งพิมพ์
อืม โอ้ใช่ใช่คือ
แต่ยังไม่กระทบวิทยุนะพี่ยุทธสบายใจได้ครับการฟังวิทยุเนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งพี่ยุทธคือเราเวลาเราขึ้นรถพี่ยุทธเห็นไหม
ครับ
เราขึ้นรถเราจะนั่งเล่นมือถือก็ไม่ได้นะ
เออใช่
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่ยุทธยังอยู่ได้อีกสองสามปีนะครับใจเย็นๆ
โอ้โหดูได้อีกตั้งนานเลยสองสามปีผมว่าจะไม่พ้นปีนี้อะเนี่ย แหมครับพี่ขุมจะชวนคุยให้ครบสิบเทรนด์เนี่ยเวลาหมดซะก่อนนะแต่ว่าเรื่องของเทรนด์ที่เหลืออาจจะยกยอดไปสัปดาห์หน้าพร้อมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆนะครับแต่ว่าก่อนจะจบการคุยกันในสัปดาห์นี้พี่ขุมครับถ้าคุณผู้ฟังที่รักของเราฟังแล้วชอบมากเลยเวลาพี่ขุมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรวมทั้งจัดทริปทัวร์ด้วยเนี่ยซึ่งเราก็ยืนยันว่าเรายังไม่ทำธุรกิจทัวร์นะ <laughs> ตอนนี้ยังอนาคตเดี๋ยวว่ากันมาอีกที
ครับ ครับ พี่ยุทธได้เลยครับ ครับครับ ครับ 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 ยังครับยังครับ อีกสองสามปีค่อยทำ
<laughs> แต่ถ้าแต่ละท่านเนี่ยอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะเป็นจังหวัดบ้านเกิดตัวเองแล้วก็อยากจะมาบอกเพิ่มเติมว่าจังหวัดผมบ้านผมก็มีที่เที่ยวดีๆทำไมคุณสุขุมคุณยุทธนาไม่เอามาพูดบ้างล่ะครับเนี่ยอยากจะแนะนำเข้ามาเนี่ยได้บ้างไหมพี่ได้บ้างไหม
ครับ ครับ ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับพี่ยุทธยินดีเลยครับเราเองจะได้สะสมข้อมูลไว้เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าเรดิโอดิจิตอลเขาเข้ามาจริงๆแล้วเราจะได้มีฐานข้อมูลไว้เปลี่ยนธุรกิจเราสองคนพี่ยุทธ
ได้นะ <laughs> จะให้จะได้หาทางรอดนะ
พี่ พี่ยุทธครับแต่ผมขอแนะนำนิดนึงครับว่าอย่างนี้
ครับ ฮะ
เรามีแอปพลิเคชันอยู่ทั้ง Android แล้วก็ทั้ง Apple
iOS ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปโหลดมาฟังแก้เหงาก็ได้นะพี่ยุทธฟังเพลินๆนะครับแล้วอมยิ้มเวลาพักผ่อนเวลาทำงานก็สามารถเข้าไปฟังในแอปพลิเคชันเราได้
ครับ เพราะฉะนั้นแนะนำกันเข้ามาได้เลยครับอยากจะให้พี่ขุมมาคุยเรื่องอะไรหรืออยากจะให้ผมเองอ่ะจับผิดหรือว่าไปสืบสวนพี่ขุมในประเด็นไหนยังไงเนี่ยฝากมาได้เลยนะครับผมชอบเลยนะ
ครับ เป็นพวกดิจิตอลนักสืบอย่างนั้น
<laughs> ใช่ ผมจะถือโอกาสเอาคืนในช่วงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นฝากเข้ามานะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
ไลน์ ของเราไลน์ไอ
ครับ
ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากเข้ามาได้ส่วนการจะฟังรายการของเราจะฟังสดก็ได้ย้อนหลังก็ดีผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
Money Plus ของเราส่วนท่านที่ได้รับเสื้อ
ครับ
Limited Edition Friday Special Talk ไปแล้วนะครับเอาไปใส่หล่อๆสวยๆเนี่ยอย่าลืมส่งรูปกลับมาให้เราด้วยนะเราจะได้ดูว่าใส่แล้วเนี่ยแฮปปี้ขนาดไหนยังไงดีไหมครับพี่ขุม
ครับ ครับดีครับพี่ยุทธครับ
อ่าแล้วก็ติดตามนะครับยังมีกิจกรรมดีๆแจกเสื้อนะครับแล้วก็ของที่ระลึกจาก Friday Special Talk เป็นระยะระยะเลยนะครับ
ครับผม
แหมวันนี้เวลาหมดซะก่อนเดี๋ยววันศุกร์หน้ามาโม้กันใหม่นะพี่นะ
ครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่ขุมครับ
ครับ ครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
อ่า ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเลนคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สตาร์แฟก จำกัดนะครับมาคุยให้ฟังเรื่องของ สิบ เทรนด์เทคโนโลยีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นตอนที่หนึ่งแต่ยังไม่จบนะครับแล้วก็ย้ำคำถามอีกครั้งหนึ่งชิงกันทั้งสิ้นห้ารางวัลประจำวันนี้นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองและสามเป็นเสื้อโปโล Friday Special Talk Limited Edition จากทาง Benz Star Fac รวมสามรางวัลด้วยกันรางวัลที่สี่และรางวัลที่ห้าเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเที่ยวกาญจนบุรีชิลกินช็อปนะครับนี่เป็นห้ารางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าเมื่อช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์พี่ขุมของเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมาครับข้อหนึ่งเยอรมันหรือข้อสองญี่ปุ่น ข้อหนึ่งเยอรมันหรือข้อสองญี่ปุ่นถ้าทราบคำตอบแล้วด่วนนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับลุ้นห้ารางวัลประจำวันนี้ส่งคำตอบมาด่วนเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมณีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม